มาตรการการดูแลผู้ป่วยของเราหลักๆก็คือถ้าเป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ซึ่ง HIV ก็เป็นกลุ่มในโรคเรื้อรัง เราจะใช้วิธีการส่งยาทางไปรษณีย์โรคเพื่อให้และหรืออสม.เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับยาเนื่องจากว่าที่นี่ตั้งแต่ 22 มีนาคมเป็นต้นไปเรามีผู้ป่วยโควิดที่นอนโรงพยาบาลทำให้โรงพยาบาล Koh Lanta เป็นพื้นที่เสี่ยงสูงในการติดเชื้อ ดังนั้นทางโรงพยาบาลก็เลยต้องปิดคลินิกโรคเรื้อรังทั้งหมดเพื่อป้องกันการติดเชื้อจากโรคโควิดไปสู่ผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงทั้งหมด บางท่านเราจะให้ไปรับยาที่ร้านยาที่อยู่ในชุมชน เพื่อป้องกันผู้ป่วยมาที่นี่นะครับ เพราะเป้าหมายของเราทั้งทีมก็คือเพื่อให้ทุกคนได้รับยาและได้ทานยาอยู่ตลอด เพื่อป้องกันผลข้างเคียงจากการไม่ได้รับยา ในการให้การป้องกันนะครับ จากองค์ความรู้ทุกคนรู้แล้วว่า 1 social distance นะครับ ก็คืออยู่ที่บ้านให้มากที่สุด อย่าเข้าในสู่ชุมชน 2 ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ 3 ล้างมือบ่อยๆนะครับ ซึ่งผู้ป่วยทุกคนก็ตระหนักถึงความร้ายแรงของโรคโควิดที่ส่งผลต่อร่างกายตัวเองครับ